สวัสดีครับ
ผ่านปัญหา
มื้อนี้ ก็สิพามาเบิ่งต้นมันนะครับ
มากมายนับร้อยพัน
พาเข้าสวนมันครับ
มีแดดฝน
มันประมาณ
ฉันทน
สี่เดือนกว่าๆครับสิเข้าห้าเดือนครับ
มันมา ได้ มีน้ำตา
นี่ครับต้นสิอยู่ประมาณนี้ครับ
อ่อนแอ และเสียใจ
แล้วก็ หัวก็เริ่มกำลังสิลงครับ
ท้อเลย
กำลังสิเริ่ม กำลังสิลง กำลังสิแตก
ทางชีวิ
ดินเริ่มสิแตกแล้วครับนี่ครับ
ต ทางแห่งฝัน
อยู่ประมาณนี้ครับ
ฉันยังว่างเปล่า
นี่มันก็เป็นความหวังของชาวไร่ชาวนาเนาะครับ
มัน
ชาวเกษตรกรผู้ปลูกมันปลูกข้าวปลูก
เหน็บหนาว เดียวดายเหลือเกิน
สวน
ฉัน
เฮ็ดสวนหลายๆอย่างเนาะครับ
ไม่เคย
ประกอบอาชีพเกษตรกรของเรา
มีผู้ใด สู่ทางฝัน
มันก็เป็นอีกหนึ่งครับ
ฉันเดินเพียงลำพัง
ที่ เกษตรกรคือผมนี่แหละครับหวังเอาไว้ว่า
ก็เพียงหวัง หวังเพียงใครสักคน
ช่วงสิ้นปีมาก็พอสิได้
ที่แสนดี
มีเงิน
อ่อนโยนและเห็นใจ
พอได้ ใช้หนี้ ไว้ใช้ไว้สอยเนาะครับ ดิ้นรนกันไป แต่ว่านี่ก็เบิ่งครับ บ่จักหญ้าจักมันแล้วครับ ด้วยการบริหารจัดการ ก็ คือว่าล่ะครับ มันก็ หลายหลายก็เฮ็ดมันก็ บ่ได้เนาะครับ ต้องพึ่งพาอาศัย ต้องลงทุนหลายครับ ต้องใช้ทุนใช้ เงินเพิ่มขึ้นไปอีกครับ นี่ครับ บ่ควรครับ ตัวนี้ฝนเซาะ ดินออกไปก็สิมีหัว นี่ครับ น้อยๆยังน้อยอยู่ครับ ผมก็จั่งสิเอาให้เบิ่งซื่อๆครับ นี่ครับ หัวหนึ่งครับ พ้นออกมา พ้นจากดินออกมา ยังน้อยอยู่ครับ ผมสิบ่ขวดครับ ตอนนี้ผมสิบ่ทันได้ขวดให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันยังน้อยๆอยู่ครับ ครับ รู้อยู่ ดินนี่แตก แต่ว่า มัน เพิ่งจะสี่เดือนกว่าๆเนาะครับ สี่เดือนสิเข้าห้าเดือน มันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ หัวของมันน่ะ สิยังบ่ทันได้ใหญ่นะครับ ครับ บ่จำเป็นต้องขวดเบิ่งเนาะ จั่งใดมันก็อยู่ส่ำนี้ แม่นขวดเบิ่งแล้วก็อยู่ส่ำนี้ครับ สิบ่ใหญ่ไป สิบ่มี ใหญ่ดอกครับ พันธุ์มันนี่ก็สิประ ระยองแปดหนึ่งครับ ระยองแปดหนึ่งครับ ของผมก็สิไปรวม มันก็สิมีรวม ระยองอีก หลายหลาย ครับ มี มีรวมรวมกัน ปะปนเข้ามาอยู่ครับ เรื่องของพันธุ์เนาะ ครับ นี่ครับต้นหม้องนี้งามๆ แต่ว่าหม้องหญ้าหลายก็หลายอีหลีครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ที่ ต้นสูง กับการลงหัวก็สิอยู่ส่ำกันครับ หม้องงามหม้องบ่งาม หัวก็สิอยู่ ไซส์ขนาดเดียวกัน สิบ่ทันใหญ่ครับ สิอยู่ประมาณ ที่เห็นนั่นล่ะครับ ครับผม พู้นครับต้นหญ้าต้นหยัง นี่ครับ อันนี้ว่าสิ ลุยพาเขาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ เข้าไปเบิ่งในใน ไปเบิ่งอีกหลายๆจุดหลายๆหม้องครับ นี่ครับ พา ลุยเข้ามาเลยครับนี่ อาจสิสั่นๆนะครับ กล้องก็ได้แต่ว่าก็อย่าสิเพิ่งตาลายเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ดิน ช่วงนี้ก็สิบ่ทันแตกใหญ่ครับเพราะว่าฝนตกลงมา รอยแตกมันก็สิเลือนหายไปครับ รอยแตกก็สิเลือนหายไป นี่ ครับหญ้าก็หลายครับพี่น้องของไผผู้ใดบ่มีหญ้าก็ เบิ่งครับ ไผมันของไผบ่บ่มีหญ้าก็บอกกันได้เด้อครับ บริหารจัดการแนวใด จึงสิเอาทั่ว ไร่นี้ แปลงนี้ประมาณสี่ไร่ครับพี่น้อง แปลงนี้อยู่ประมาณสี่ไร่ก็ดูแลบริหารจัดการอยู่ ผู้เดียวเนาะครับ ก็บ่รู้ว่า มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ บริหารจัดการคนเดียว ก็สิได้อยู่ประมาณนี้แล้วครับ นี่เบิ่งติครับหญ้าหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ